สวัสดีครับพบกับเสี่ยบอมสายปั่นบอลวันนี้จะมารายงานผลฟุตบอลคืนวันอาทิตย์ที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ เริ่มต้นที่รายการแรกกันเลยนะฮะพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วัตฟอร์ดเปิดบ้านแพ้ให้กับอาร์เซนอลไป สอง ประตูต่อ สาม แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ต่อไปเป็นผลบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะฮะ โคโลนเปิดบ้านแพ้ให้กับฮอฟเฟนไฮม์ไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง กันโชซิเลียอาอิตาลีนะฮะ เจนัวเปิดบ้านเสมอกับเอมโปลีไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ฟิโอเรนติน่าครับเปิดบ้านเสมอกับเวโรนาไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง เอซีเวนิสเปิดบ้านแพ้ให้กับซัสโซโลไป หนึ่ง ประตูต่อ สี่ โบโลญญาเปิดบ้านเสมอให้กับโตริโนไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ จูเวนตุสนะเปิดบ้านเอาชนะสเปเซียไปได้ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ นาโปลีนะฮะเปิดบ้านแพ้ให้กับ เอซีมิลานไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ต่อไปเป็นผลบอลลาลิกาสเปนนะฮะคาดิซเปิดบ้านเอาชนะราโยบาเยกาโนไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ เอลเชนะฮะเปิดบ้านแพ้ให้กับบาร์เซโลนาไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง เซลตาบิโก้นะฮะเปิดบ้านเอาชนะมายอร์กาไปได้ สี่ ประตูต่อ สาม เรอัลเบติสนะฮะเปิดบ้านแพ้ให้กับแอตเลติโกมาดริดไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม ต่อไปเป็นผลบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนะฮะแซงเอเตียงเปิดบ้านเอาชนะเม็ดไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ แรนนะฮะเปิดบ้านเอาชนะอองเซ่ไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ แรงนะฮะเปิดบ้านเสมอให้กับสตาร์บรูคไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง น้องเปิดบ้านแพ้เอาชนะนะฮะมองโปริเย่ไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ บอกโดเปิดบ้านแพ้ให้กับทรัวไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง ริวนะฮะเปิดบ้านเอาชนะเกรมงฟุตไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ โอลิมปิกมาร์เซยเปิดบ้านแพ้ให้กับโมนาโกไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง นี่เป็นผลบอลคู่ที่เด็ดคืนประจำวันอาทิตย์ที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ ฝากกดติดตามเสี่ยบอมสายปั่นบอลด้วยนะครับ จะมารายงานผลบอลคู่ที่เด็ดให้ท่านได้รับชมทุกวัน ขอบคุณมาก ครับผม